อำเภอยางตลาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นับว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง คือเป็นวันครบรอบ สี่สิบสาม ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสสำคัญที่อาสาพัฒนาชุมชนของอำเภอยางตลาด จะได้ร่วมกันแสดงพลังความสามารถ และจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนให้ปรากฏแก่สังคม โดยได้รวมพลคนอช สร้างกระแสการออม ตามแนวของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เทิดไท้องค์ราชัน ของอำเภอยางตลาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมขอเรียนว่าอาสาพัฒนาชุมชน คือบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากเวทีประชาคมหมู่บ้าน ให้ปฏิบัติงานอาสาสมัครในหมู่บ้าน โดยเรียกชื่อย่อว่าอช การได้มาเป็นอาสาพัฒนาชุมชนนั้น ได้มาจากการคัดเลือกจากเวทีประชาคมของหมู่บ้าน หมู่บ้านละสี่คน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลละสองคน ซึ่งปัจจุบันมีอาสาพัฒนาชุม
ไทย ต้องรู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง เราคนไทย ต้องปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของกฎหมาย และยึดหลักความสงบ ความสันติ และรู้รักสามัคคี ข้อสาม เราคนไทย ต้องปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ด้วยชีวิต ขอบคุณครับ
ท่านที่สองครับ นางปทุมพรกุชโมลินครับ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลยางตลาดครับ ลำดับต่อไปขอขอเชิญท่านประธานครับได้มอบกระบอกไม้ไผ่การออมให้กับ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทั้ง สิบห้าตำบลครับ เรียก
คณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวาระครบรอบ สี่สิบสาม ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่น้องผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมมีความยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่รัฐบาลได้มอบหมายให้ผมมารับผิดชอบบริหารงานกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน และรู้สึกปลาบปลื้มใจเมื่อได้รับทราบว่ากรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย มีการส่งเสริมประชาชนผู้มีจิตอาสา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามของอาสาพัฒนาชุมชน เข้ามาร่วมทำงานเคียงคู่กระทรวงมหาดไทยมา ยาวนานถึง สี่สิบสาม ปี ถึงแม้จะต้องทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ทรัพย์สิน เงินทอง ที่จะดำเนินงานให้สำเร็จ ท่านก็ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยร้องขอ หรือสร้างปัญหาใดๆ ให้เกิดขึ้นในประเทศ แต่กลับเป็นแกนนำผู้มีจิตอาสา ที่สำคัญในการร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาต่างๆที่ส่งผลต่อความเข้มแข็งของชุมชนด้วยดีมาโดยตลอด ในการนี้ผมต้องขอแสดงความชื่นชมที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมใจกันปฏิบัติงานและยึดมั่นในหลักการจนส่งผลให้โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน สามารถดำเนินการ มาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ จากวิกฤตมหาอุทกนี้นะครับ ดูถึง การก่อกำเนิดและการยืนยาว สี่สิบสาม ปีนี่เวลาไม่ไม่ใช่น้อย เอ่อ เป็นที่ที่รับทราบกันนะครับว่า ผู้นำอชก็ดีหรือว่าอชก็ดีเนี่ย ได้ได้ก่อร่างสร้างตัว จาก พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านที่มีจิตอาสา ที่จะเสียสละ ทั้ง เวลา บางครั้งทุนทรัพย์ ทั้งแรงกาย สติปัญญามาทำงานส่วนรวมของหมู่บ้าน ในการเชื่อมประสาน การพัฒนาของหมู่บ้านก็ดี ในการเชื่อมประสานปัญหา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดี หรือในการอำนวยความสะดวก แก่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ในตำบลหมู่บ้าน เมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้ว ถ้าจะว่าไปอาสาสมัครของหน่วยงานต่างๆยังไม่เกิดขึ้น ภาพรวมทั้งหมดจะอยู่ที่พี่น้องอช เป็นสำคัญ เพียงแต่ว่าในระยะหลังเนื่องจากหน่วยงานเพิ่มมากขึ้น สภาพปัญหาหรือว่าภารกิจของหน่วยงานที่ลงไปในพื้นที่มีมากขึ้นก็เริ่มจะมีอาสาสมัครรูปแบบต่างๆเพิ่มขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตาม ใน ในมุมมองของทางราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในมุมมองของจังหวัดและอำเภอ ในตำบลในหมู่บ้านเราก็ยังเห็นว่าพี่น้องอชยังเป็นบุคคลสำคัญ ที่จะช่วยเหลือทั้ง พี่น้อง ในตำบล หมู่บ้านและก็ที่จะช่วยเหลือ สนับสนุน การทำงานของหน่วยงานราชการต่างๆที่ลงไปในพื้นที่นะครับขอ ใช้โอกาสครบรอบ สี่สิบสาม ปี ของโครงการ โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน หรือว่าผู้นำอชแล้วก็ อาสาพัฒนาชุมชนหรือว่าอช ในวันนี้เนี่ยนะครับได้เป็นตัวแทนทั้งตัวแทนทั้ง พี่น้องประชาชน ในตำบลหมู่บ้านต่างๆและขออนุญาตได้เป็นตัวแทนของส่วนราชการ ได้ขอบคุณท่านผู้นำอช และก็เพื่อนพี่น้องอชทุกท่านนะครับที่ได้กรุณา มีจิตสาธารณะเสียสละ ทิศทั้งกำลังกายกำลังใจสติปัญญา บ่อยครั้งไปถึงทรัพย์สินเงินทองในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อ ส่วนรวมเพื่อพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านในตำบล เพื่อสนับสนุน อำนวยความสะดวกการทำงานของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆท่านผู้นำอชก็ดีพี่น้องอชก็ดีจริงๆก็เหมือนคนปิดทองหลังพระ เพราะว่าทำงานอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบล ถ้าได้ประสานงานกับคนหรือว่าหน่วยงานที่เข้าใจพื้นฐานการทำงานความเสียสละของพี่น้องอช ผู้นำอช เขาก็จะเห็นความสำคัญนะครับ แต่บ่อยครั้งที่กว่างานที่ พี่น้องไปประสานหรือว่างานที่พี่น้องอชอำนวยความสะดวกให้กับส่วนราชการต่างๆกว่าผลงานมันจะสำเร็จมันทอดเวลา ออกไป นะครับบางครั้งหลายเดือนบางครั้งเป็นปี ซึ่งตอนประกาศความสำเร็จของงานบางทีบ่อยครั้งที่ผู้คนมักจะลืม คนที่เกี่ยวข้องตามลายทางตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ นะครับที่ทำให้งานสำเร็จในช่วงปลายทางหรือว่าปลายน้ำนะครับ ก็เลยพวกเราก็อาจจะเหมือนคนที่ปิดทองหลังพระแต่ผมคิดว่า ขอพี่น้องอชจงได้ภูมิใจ เราอยู่ต้นน้ำ เราอยู่ใกล้พี่น้องประชาชน เราสามารถทำตัวให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน คนอื่น หน่วยงานราชการอาจจะลืมนึกถึงแต่ผมคิดว่า ญาติพี่น้องในหมู่บ้านในตำบล เขาทราบดี เราก็ต้องขอบคุณ ลึกๆเขาคงนึกขอบคุณชื่นชมอชก็ดีผู้นำอชก็ดีอยู่ในใจนะครับเพราะฉะนั้นขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจ ในการทำงาน ขอให้ทุกท่านได้ได้ทุ่มเทให้กับการทำงาน ยิ่งในห่วงปัจจุบันมีอาสาสมัคร หลายรูปแบบหลายองค์กร ในพื้นที่ ตำบลหมู่บ้านเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับส่วนนั้นส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งดี ที่มีผู้มีจิตอาสา มากคนขึ้นที่มาอาสาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลหมู่บ้าน แต่ในอีกส่วนหนึ่ง ที่มันจะมากระทบกับศาสนภาพของอชเราก็คือเรื่องการทำงาน เมื่อมี อาสาสมัครหลายรูปแบบในตำบลในหมู่บ้านเราก็คงต้องยิ่งรับผิดชอบ ต่อภารกิจ รับผิดชอบต่ออุดมการณ์ของอชในการทุ่มเทการทำงานไม่เช่นนั้นมันจะเกิดการเปรียบเทียบระหว่างอาสาสมัครรูปแบบต่างๆว่าคนนี้เข้มแข็งคนนี้อ่อนแอคนนี้ไม่ใส่ใจ เรา ต้องรักษาความเป็นสถาบัน ผมว่ากลุ่มคน คณะบุคคล ที่ยืนยาวมาถึงปีที่ สี่สิบสาม เนี่ย มันยั่งยืนละมันเป็นสถาบันนะ อาจจะเรียกว่าเป็นสถาบันแล้วเพราะฉะนั้นเราต้อง ต้องรักษาความเป็นสถาบัน รักษา ความเชื่อถือความศรัทธาการยอมรับ ของสถาบันนี้คือสถาบัน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนก็ดีสถาบันของอาสาพัฒนาชุมชน ต้องต้องอยู่คู่กับตำบลหมู่บ้านอย่างมีศักดิ์ศรีตลอดไปซึ่งก็ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการทุ่มเทการทำงานอย่างสุดจิตสุดใจ แล้วผู้คนก็จะเห็นในความเสียสละในความทุ่มเทของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตได้ให้กำลังใจ ไว้ณโอกาสนี้และก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็น่าจะเป็น อีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งสะท้อนสถานะของการเป็นผู้นำในการชักชวนพี่น้องประชาชนทำกิจกรรมพัฒนาที่เป็นประโยชน์ ต่อทั้งต่อ ต่อครอบครัวต่อชุมชนต่อหมู่บ้านต่อตำบล นั่นคือกิจกรรมการส่งเสริมการออม การออมถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งตามแนวปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ที่ผ่านมา ในระยะหลังๆส่วนใหญ่ผู้คนก็มักจะให้ความสำคัญไปในเรื่องของ การเพิ่มรายได้ ในเรื่องการส่งเสริมอาชีพ การเพิ่มรายได้ของครัวเรือน นะครับในขณะที่ค่านิยมทางด้านการบริโภค วัฒนธรรมทางด้านการบันเทิงการแต่งกายความสะดวกสบายของตะวันตก สอดแทรกเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันตามมา พร้อมกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นของพี่น้องประชาชนก็คือ รายจ่าย ที่เพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว แล้วเงินที่ผ่านี่จะไปทำอะไรกัน ได้คุยกันยัง เอ่อที่จริง ห้าธันวาก็ได้แล้วทำถวายในหลวงอยู่แล้วไงแต่ไอ้เงินเนี้ยให้รวมกันเป็น กองทุน ที่มันเป็นประโยชน์สาธารณะอะไรต้องคิดกันให้ ให้กรรมการคิดกันนะที่จริง ครึ่งหนึ่งคืนไป ครึ่งหนึ่งเป็นกองทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออะไร แต่น่าจะกลับคืนไปส่วนบุคคลเนาะด้วยไม่งั้นอุตส่าห์เก็บไว้แล้วมันไม่ได้ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งอาจจะเป็น ไว้เป็นกองทุนสวัสดิการ อช
ตอนนี้ตอนนี้อชยังมี สี่
เออเนี่ย
เอาแล้ว ปีที่แล้ว
ก็ ครึ่งหนึ่งคืนไปอีกครึ่งหนึ่งเอามาเป็นกองทุนสวัสดิการ ลองลอง
จะดำเนินการตาม
ลองหารือกันนะ
กำลังเตรียม
แล้วก็กระจายบทบาทหน้าที่ของอชในการป้องกันยาเสพติดนะครับ ก็ขอความกรุณาท่านผู้นำอชนั่งประจำที่ ซะก่อนนะครับนะครับท่านประจำที่ซะก่อนนะครับ
อย พวก ต้องพยายามนะให้ได้อย ได้มผช แล้วก็ได้ดาว
ระดับดาวปีที่แล้วสองปีแล้ว
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสจวรากรภูอาภรณ์นะครับท่านได้มาร่วมมอบ เงินสมทบกิจกรรมของเราในวันนี้เป็นเงินจำนวน หนึ่งพันของโครงการพัฒนาชนได้ดำเนินกิจกรรมอาสาพัฒนาชุมชนมา ก็เริ่มจาก แต่เริ่มบ้านนะครับแต่ก่อนนั้นก็ไม่มีอชบ้านละหนึ่งท่านด้วยกันนะครับ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับอาสานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน สาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทุกท่าน ต้องมีลำดับความ
เราได้อยู่ในตะกร้า
แต่เลเวลให้ได้นะครับ
ได้ฟังไหมเช้าวันพุธ
เพื่อจะดูแลแก้ไข
อย่าลืม
นะครับเพราะว่าเราเป็นคนในพื้นที่รู้ดีว่าอะไรเป็นปัญหาที่แท้จริงนะครับอะไรเป็นปัญหาที่แท้จริงที่
ได้ฟังเด้อ เช้าวันพุธ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ย ไม่มีเป็นนะครับผู้นำอาสา